ครับสวัสดีครับพบกับเกษตรรักปลูกอีกเช่นเคยครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับก็จะมาตัดชะอมครับ ชะอมที่เราทำการตอนครับ วันนี้ก็จะตัดไป ชำครับ เราจะพาชมวิธีการ ชำนะครับ เนี่ย รากเดินเยอะแล้วครับ เราก็มาตัดกันครับ ตัดข้างล่างนะครับ แบบนี้ครับ ตุ้มตอนก็จะเริ่มแห้งครับเพราะว่า อากาศร้อนครับช่วงนี้ เดี๋ยวจะพาไปชมวิธีการชำนะครับ นี่ครับก็คือกิ่งตอนของเราครับ ตัดมาเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็ทำการชำครับ ถ้ากิ่งประมาณนี้ครับ ถ้าใครเขาปลูกตามสวนครับ ก็เอาไปปลูกได้เลยครับไม่ต้องชำก็ได้ครับแต่ว่าผมจะชำใส่ในถุงครับเพื่อว่าจะเอาไป ปลูกที่บ้านต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวก็จะมาชำไว้ก่อนครับ เนี่ยรากก็เดินเยอะอยู่ครับ วันนี้ก็จะพามาชมวิธีการชำกิ่งชะอมครับที่เราตอนนะครับ ก็จะตัดใบเขาออกหมดเลยครับ ตัด ใบออกหมดเลยครับ ให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ครับ ก็เหลือส่วนที่อ่อนๆไปเลยครับ พอเราปักชามเสร็จเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวแกะตุ้มตอนออกก่อนครับ วิธีแกะก็ ค่อยๆแกะครับ เดี๋ยวผมจะปาด ส่วนถุงด้านบนออกนะครับ จะได้แกะง่ายๆครับ ได้ประมาณนี้ครับ ดินใช้ชำก็เป็นดินทั่วไปครับ ดินปลูกทั่วไปครับ เนี่ย ก็จะชำลงไปเลยครับ ค่อยเอาดินมาเพิ่มอีกครับ กดดินนิดนึงครับให้แน่นนิดนึง ครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็อีกกิ่งหนึ่งครับ กิ่งนี้ก็จะชำเหมือนกันครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ ชำกิ่งตอนชะอมของเราครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ตัดใบออกหมดเลยครับให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ครับง่ายๆ ประมาณนี้ครับการ ชำกิ่งตอนชะอมครับ ก็ไปลองทำกันดูครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ก็ฝากเป็น กำลังใจให้กับช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ